ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านเด้อครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม เปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับ มาเยี่ยมชมคอกงัวงามอีกหนึ่งคอกนะครับผม ที่มายามใดนะครับผม ก็ถือว่ากระแสตอบรับนะครับ FC ได้รับการชื่นชมมาหลายว่างัวเพิ่นงามอีหลีครับพี่น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาอยู่ที่มาโนชฟาร์มครับพี่น้องนะครับ มาอยู่ที่มาโนชฟาร์มนะครับ อยู่อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับ บ้านหนองบัวเนาะ
บ้านสระบัวครับ
เอา บ้านสระบัวนะครับผม บ้านสระบัว ตำบล
กมลาไสย
ตำบลกมลาไสย อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับ เบอร์โทรฟาร์มเบอร์ใดก่อนครับผม
095 ครับ
095
548
548
5871 ครับ
5871 นะครับพี่น้องนะครับ เบอร์โทรฝากไว้ต้นคลิปนะครับ มื้อนี้มีเปิดราคานะครับ งัวหัวโล้นนะครับผม ลูกผสมบรามันนะครับผม ใหญ่ๆ สูงๆ ทั้งเบิดสามโตครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งงามๆ เลยนะครับ สำหรับผู้หาพันธุกรรมหรือเจเนติกนะครับผม ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟาร์มนะครับ ที่มีของดีให้พี่น้องได้ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งแม่ที่แรกกันนะครับผม นะครับ แม่ที่แรกนะครับ ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวนะครับผม เป็นงัวแม่สาว อายุจักปีแล้วก็ครับ
อายุ 19 เดือนครับ
19 เดือนนะครับ ตอนนี้ติดท้องแล้วนะครับเนาะ
ตอนนี้ท้องแจ็คพอต 100 ล้าน 5 เดือนครับ
ท้องแจ็คพอต 100 ล้านได้ 5 เดือนนะครับ จูงให้เบิ่งจักหน่อยนะครับผม ครับ ท้องแจ็คพอต 100 ล้านได้ 5 เดือนแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้วัดส่วนสูงมาเท่าไหร่ก็ครับ
153 บวกครับผม
153 บวกครับพี่น้องนะครับ 153 บวก โอ้ ถือว่าสูงใหญ่เลยพี่น้องนะครับ ตัวนี้ ท้องแจ็คพอตเด้อครับพี่น้องนะครับ แจ็คพอต 100 ล้าน 153 บวกนะครับ ตัวเพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับ
เป็นลูกไอ้ SK520 ครับ
เป็นลูก SK520 นะครับ ลูก SK520
ตัวนี้เน้นเบิ่งตัวจริงนะครับ มัน
เน้นเบิ่งตัวจริงนะครับเนาะ นะครับ สูงใหญ่อีหลีครับพี่น้องตัวนี้นะครับ ในท้องได้จักเดือนแล้วครับ
5 เดือนกว่าแล้วครับ
ท้องได้ 5 เดือนกว่าแล้วพี่น้องนะครับ ตัวนี้ท้องได้ 5 เดือนกว่าแล้วนะครับผม พี่น้องสูงใหญ่เลยนะครับ ราคาเปิดไว้หลายปานใดครับแม่นี่
139,000 ครับผม
130,000 กับอีก 9,000 รับประกันติดท้องนะครับ ครับ แจ็คพอต 100 ล้านนะครับผม
ตรงนี้ ตัวนี้มีไอ้ปลายหางขาดนะครับ
ปลายหางครับ ปลายหางมีขาดนิดนึงเนาะ
ขอคนที่รับได้นะครับ จัง
ขอคนที่อยากได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์อีหลี ในส่วนของปลายหางก็คือนิดเดียวครับพี่น้องนะครับ ผู้หางก็ยังเหลือครบทุกอย่างอยู่นะครับ
ถ้าคนเอาไปเลี้ยงราคานี่เป็นเอาไปเลี้ยงครับ เพราะว่าลูกออกมาตัวเดียวผมก็ว่าคักอยู่
เอานะครับผม ถือว่าในแม่ที่มีโครงสร้างใหญ่ขนาดนี้นะครับผม แล้วก็ติดท้อง รับประกันท้องให้พร้อมนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่ถือว่าผู้อยากเอาไปเลี้ยงไปต่อยอดถือว่าคุ้มเนาะน้องเนาะ
ครับผม คุ้มตัวนี้คุ้มครับ
นะครับผม ลำยาวครับพี่น้องนะครับเส้นหลังตรงนะครับลำยาวเส้นหลังตรง ส่วนสูงร้อยเท่าไหร่ก็ครับ
153บวกอยู่ครับ
153บวกครับพี่น้องนะครับ
อันนี้วัดต่ำๆให้ครับ
เอานะครับมากับราคาเท่าไหร่ก็ครับผม
139,000ครับ
130,000กับอีก9,000อันนี้คือราคาห้องนะครับยังต่อรองได้นะครับ
ต่อรองได้ครับผม
จัดนะครับ ลูก SK 520ตัวนี้พ่อในตี F เนาะ
บ่ครับผม
พ่อในตี F นะครับผมเอาไปตี F เราก็ลูกออกมาก็จดเป็น F2 เลยพี่น้องแม่จด F1 ลูกเป็น F2 นะครับเดี๋ยวนี้ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ราคาถือว่าบ่สูงครับพี่น้องนะครับในเกรดงัวทองนะครับผมเราทองพออีกพ่อหนึ่งที่ให้ลูกสีจัดอีดีนะครับผมเจ้า แจ็คพอตร้อยล้านนะครับหนังหนาซาใหญ่นะครับแจ็คพอตร้อยล้านเห็นลูกมาหลายตัวแล้วนะครับเด็ดอีหลีครับพี่น้องตัวนี้นะครับฝากไว้ครับตัวที่แรกเปิดราคานะครับเดี๋ยวเบิ้งตัวที่2นะครับตัวที่2 แม่สาวงามๆนะครับผมลูกCY096เนาะ
ครับ แม่นครับ
นะครับเกรดประกวดได้ไปเบิ้งกันครับผมครับผมมาเบิ้งอีก หนึ่งสาวนะครับเอาตัวนี้ลูกพ่อได้ก็ครับ
ลูก CY096 ครับ
อันนี้หนึ่งสาวลูก CY096 ครับพี่น้องนะครับอันนี้ลูกสาว CY096 ตอนนี้ จักเดือนแล้วครับอายุ
8 เดือนกว่าครับ
8 เดือนกว่าด้วยครับพี่น้องนะครับ8 เดือนกว่านะครับสำหรับผู้กำลังอยาก ได้งัวนะครับผมถือว่าเป็นสายพันธุกรรมที่ ในวงการบ้านเฮาได้รับการยอมรับอย่างสูงก็คือเจ้า CY096 นะครับ เบิ่งครับพี่น้องมัดกล้ามเนื้อ8 เดือนกว่าเองนะครับพี่น้องแต่ว่าเรื่องสีเรื่องโครงสร้างนี่มาเต็มเลยครับพี่น้องนะครับเต็มตาอีหลีนะครับผม งามครับพี่น้องตัวนี้สำหรับ แม่สาวซื้อน้องยังก่อนครับ
อันนี้ซื้อน้องพอใจครับ
น้องพอใจนะครับผมอันนี้น้องพอใจ นะครับเบิ้งถ่ายเบิ้งหางนะครับ ถ่ายมะนาวตัดงามครับพี่น้องนะครับ เอาองศาขาก็ดีนะครับยืนเชิด งามครับพี่น้องนะครับลูกสาว CY096 นะครับ8 เดือนราคาเปิดรายไปได้ครับคันพี่น้อง
เปิดไว้230,000ครับ
200,000กับอีก30,000นะครับ
ครับผม
230,000ด้วยครับพี่น้อง ครับ ติดต่อเบอร์โทรเบอร์ได้ก็ครับ
095ครับ
095
548
548
5871ครับ
5871ครับพี่น้องมาโนดฟาร์มนะครับ
ตัวนี้ย่างสนามประกวดได้ครับ
ฝากไว้ด้วยครับพี่น้อง ตัวนี้ลงสนามประกวดได้แน่นอนนะครับมาเต็มทั้งตะหนอกเส้นหลังนะครับ ชีดกระชับนะครับผมนะครับบ่ยักงามดีครับพี่น้องนะครับคอขาดีไทย นะครับไทยมะนาวตัดงามๆเลยนะครับแม่นี่230,000เลยเนาะ
ครับผม
นะครับ230,000ราคาห้องมาต่อรองเอาครับพี่น้อง นะครับแม่นี่อนาคต ลูกผสมตัวนี้ตีเป็น F ไหนครับ
ตัวนี้ตีเป็น F1 ครับผม
F1 เนาะนะครับแบรนด์ของมาโนดเองเนาะ
ครับ ครับ
แบรนด์ของมาโนดเองด้วยครับพี่น้องนะครับผมแบรนด์ของมาโนดฟาร์มนะครับ งามงามพี่น้อง สำหรับผู้มัก เอาลงสนามประกวดแม่นี่ผมบอกว่าลงสนามไปแล้วว่าแพ้ไผแน่นอนนะครับได้เกรดลูกผสมนะครับเด็ดอิลีนะครับตัวนี้ F1 เนาะ
F1 ครับผม
F1 ครับผมสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวเบิ้งแม่ที่3กันนะครับผมแม่ที่3นะครับ
ครับผม
มาแล้วครับพี่น้องแม่ที่3นะครับ ตัวนี้ลูกสาวพอเจ้าอันดามันเนาะ
ครับ
นะครับลูกอันดามันครับพี่น้องนะครับผม DB อันดามันของโชคเนรมิตฟาร์มครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้อายุเพิ่นเด็กจักเดือนแล้วครับ
ตอนนี้อายุ 18 เดือนครับ
18 เดือนนะครับพี่น้องนะครับตอนนี้อายุ 18 เดือนแล้วนะครับ ลูกสาว DB อันดามัน 18 เดือนบ้าพี่น้องแดงจัดเลยนะครับบ่แดงแต่แขวเราพี่น้องแม่นี่นะครับให้เบิ้งเม็ดสีชัดๆเลยนะครับ ส่วนสูงมากเท่าไหร่ก็ครับ
150ครับผม
150นะครับผมอายุจักเดือนก็ครับ
อายุ 18 เดือนครับ
18 เดือนนะครับสูง150ครับพี่น้อง
เป็นสัตว์แล้ว2รอบครับรอบผสมครับ
เป็นสัตว์แล้ว2รอบนะครับรอบผสมนะครับตัวนี้ TF ไปครับตัวนี้
ตัวนี้ยังขนาดตีเลยครับ
ยังไม่ได้ TF เด้อพี่น้องนะครับสำหรับผู้เฮ็ดฟาร์มอยากจะได้งัวไปจดแบรนด์ของเจ้าของนะครับในแบรนด์ของฟาร์มของตัวเองแล้วก็เป็นแม่บล็อกที่เนื้อหนังโครงสร้างดีนะครับแม่นี่
ตัวนี้
ฝากพี่ฝากน้องไว้
ล่ำดีครับ
นะครับผมลูก DB อันดามันนะครับจากฟาร์มดีเทลิ่งเรดบามันนะครับผมของอเมริกานะครับผมพอเพิ่นตอนนี้ก็ประจำอยู่กับโชคนิรมิตฟาร์มเนี่ยพี่น้องเจ้า DB อันดามันนะครับให้ลูกสีจัดในเรื่องของเม็ดสีแล้วก็โครงสร้างมัดกล้ามเนื้อชัดเจนครับพี่น้องตัวนี้
ตัวนี้สีดีล่ำดีครับตัวนี้
สีดีครับพี่น้องตัวนี้สีดีบ่มีแป้วเลยนะครับ
หน้าเอิกกว้างดีครับ
หน้าเอิกกว้างในช่วงไหล่ครับพี่น้องนะครับตะหนอกตรงขาหน้านะครับผมตะหนอกตรงขาหน้าช่วงไหล่กว้างนะครับผมอ้าวสะดือกะถือว่ากระชับองศาดีนะครับผมชีดองศาชีดสวยองศาขายืนเหยียดดีนะครับพี่น้องบ่บิดบ่งอนะครับตัวนี้เอาฟังราคาหนะครับเปิดไปหลายปานไหนครับน้องมันตัวนี้
ตัวนี้ผมออกมาแพงจักหน่อยผมเปิดไว้ 265,000 ครับ
260,000 กับอีก 5,000 ครับพี่น้อง
มาเบิ่งตัวจริง
มาเบิ่งตัวจริงซะก่อนเนาะ
แม่นครับมาเบิ่งตัวจริง
นะครับผมราคาเว้าไปนี่คือราคาเจ้าของนะครับอยากจะได้
ครับ
นะครับในส่วนผู้ซื้อมาเห็นตัวจริงแล้วนะครับเรามองว่าสมกับราคาที่เพิ่นเว้าอีหลีอันนั้นก็ตกลงกันได้มักนำกันแบ่งกันต่อรองกันเอาหน้าคอกก็ได้นะครับหูราคาหูเห็นตัวจริงในคลิปในภาพแล้ว
ครับ
นะครับผมมาเห็นตัวจริงผมบอกได้ว่าหนีบ่ออกแน่นอนพี่น้องนะครับเห็นตัวจริงแล้วหนีบ่ออกแน่นอนนะครับเบิ่งเรื่องสีครับโดยเฉพาะเรื่องสีนี่เป็นจุดเด่นของแม่นี่เลยนะครับแล้วก็เรื่องโครงสร้างนะครับผมมักช่วงไล่นี่นะครับเจ้า DB อันดามันนะครับสาย DB ก็คือมานั่นกับซูเปอร์ X DB อันดามันนะครับที่เขามาตอนนี้นะครับผมที่อยู่ในวงการบ้านเฮานะครับถือเป็นอีกหนึ่งพอดาวข้างฟ้านะครับที่ผลงานการันตีนะครับผมลูกสายนี่เด็ดแน่นอนนะครับมักแดงมักโค้งสร้างนะครับเป็นสัตว์เราสองรอบเนาะ
เป็นสัตว์สองรอบ
ไปเอาไปรอบหน้าก็ไปผสมกันได้เลย
พร้อมผสมเลยครับ
นะครับ
หายากครับแม่พันธุ์จังซี่เพราะว่าผมกับสู่เขาเจ้ามากคือกันไหมครับ
งามครับพี่น้อง
มันก็บ่แม่นว่าหาได้ง่ายๆ มันก็ตามราคามันเนาะครับเนาะ
ครับผมนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับผู้ที่ตัดสินใจนะครับผมเชิญชวนว่าให้มาหอดคอกเพิ่นเหลียวมาเบิ่งตัวจริงซะก่อนนะครับ นะครับ จั่งตัดสินใจเบิ่งเด้อครับพี่น้องนะครับ หาได้นำเพิ่นไปเลี้ยงรับรองบ่ผิดหวังแน่นอนสำหรับแม่นี่นะครับผม เด็ดแน่นอนนะครับ เอาเบิ่งตัวต่อไปครับผมนะครับ เปิดราคาสามตัวบ่ได้เด้อครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวอีกสองตัวนะครับ
ครับ
ให้เบิ่งเพื่อความสวยงามหรือเป็นแรงบันดาลใจหรือหันมักอีหลีนะครับผม ก็มาสู้นำเพิ่นเอานะครับ สองตัวสุดท้ายนะครับผม ครับผม มาเบิ่งอีกแม่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแม่คอกแม่หลักที่เพิ่นเก็บไว้นะครับผม ตอนนี้ก็ผสมแล้วเนาะ
อันนี้ว่าหันกับผสมบ่ทันครับ ลงก่อน ก็เลยว่าสิผสมรอบหน้าครับ
รอบหน้านะครับ เพิ่นจะผสมนะครับ
ครับ
ตัวนี้รอบหน้ามันจะผสม เป็นลูกของพ่อใดครับแม่นี่
เป็นลูก HCR 994 ครับ
HCR 994 นะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็
ตัวนี้
ถือว่าส่วนสูงขึ้นไป
155 แล้วครับ
155 แล้วนะครับผม 155 แล้ว ลูก HCR 994 นะครับ จักเดือนแล้วครับ อายุเพิ่นตอนนี้
18 เดือนเต็มครับ
18 เดือนเต็มครับพี่น้องนะครับ ใหญ่หนาลึกนะครับผม
ตัวนี้ตั้งใจว่าสิเอาไว้เป็นแม่คอกนะครับ ถ้าผู้ใดมักก็จั่งมาคุยกันก็ได้
มาเบิ่งหน้าคอกเนาะ
ครับผม
นะครับ มาเบิ่งหน้าคอกแล้วก็มาพูดมาคุยมาเห็นตัวจริงแล้วจั่งมาฟังราคาหน้าคอกเอา
ครับ
นะครับผม ราคาเว้าออกไปถ้าบ่เห็นตัวงัวหรือบ่เห็นตัวจริง หลายท่านก็สิมองว่าราคาก็นะครับ ยังบ่ทันได้จุใจนะครับผม คันมาเห็นงัวแล้ว ฟังราคาแล้วนะครับผม ถืกใจหรือบ่ถืกใจนี่ครับ มันตัดสินใจง่ายเลยครับพี่น้อง เห็นตัวงัวพร้อมฟังราคานะครับ แต่ตอนนี้ก็เห็นตัวแล้วในคลิปนะครับ อยากมักนำเพิ่นก็มาเบิ่งเอาแม่นี่นะครับ
เพราะว่า
ใส่พ่อใดก่อนครับ รอบหน้า
อันสิใส่รูดอฟครับผม
รูดอฟนะครับผม 851 นี่เนาะ
ครับผม 851
รูดอฟ 851 ครับพี่น้องนะครับ น้ำเชื้อรอบหน้าเพิ่นจะใส่ไว้นะครับ ตัวนี้งามครับพี่น้องนะครับ ก็ถือว่าของน้องเพิ่นเอาไว้ทา
แนะนำมาเบิ่งตัวจริงครับ
แม่พันธุ์นะครับ เพิ่นว่ามาเบิ่งตัวจริงซะก่อนนะครับ คันมักนำเพิ่น
จั่งว่าถือว่าแพง
บ่ยากนะครับผม ถืกแพงเห็นตัวจริงแล้วนะครับ จั่งมาว่าตัดสินใจเอา
ครับ
นะครับผม เอานะครับ เด็ดๆ ครับพี่น้อง แม่นี่นะครับ แม่สุดท้ายนะครับผม แม่สุดท้ายนี่เป็นแม่ที่เห็นว่าติดจองแล้วบ่ครับ
ครับผม
ติดจองแล้วไปเบิ่งซะก่อนนะครับว่ามีแม่สุดท้ายที่เพิ่นมีลูกค้าติดจองไปแล้วนะครับ งามปานใดครับพี่น้อง เอาครับ แม่สุดท้ายนะครับผม ตัวนี้เป็นลูกพ่อใดครับ
เป็นลูก KF31 ครับ
อันนี้ลูกสาว KF31 ครับพี่น้องนะครับ ลูกสาว KF31 ว่าเพิ่นเฉลี่ยส่วนสูงเกือบ 150 ทุกตัวนะครับ แม่ขนาดงัวสาวนะครับผม นะครับ ของที่มาโนชฟาร์มคัดแต่ลูกผสมเกรด A คุณภาพนะครับ ใหญ่ๆ ทุกตัวเลยนะครับผม บ่ว่าตัวใดอยู่ในคอกเพิ่นนะครับ เฉลี่ยส่วนสูงเกือบ 150 ทุกตัวนะครับ ตัวนี้ก็ติดจองไปแล้วนะครับผม รอส่งลูกค้าเนาะ
ครับผม
เอานะครับผม ใกล้ได้พอผสมไหมครับตัวนี้
ตัวนี้ใกล้แล้วครับ ประมาณวันที่ 10 ครับผม
ประมาณวันที่ 10 นี่ก็จะผสมให้เนาะ
ประมาณวันที่สิ้นเดือน สิ้นเดือนครับ
สิ้นเดือนนี่จะครบรอบเป็นสัตว์เนาะ
ครับผม
ก็คือเตรียมน้ำเชื้อไว้ ใส่พ่อใดครับ น้ำเชื้อเตรียมไว้
คือผมตอนนี้ผมสิปูพรมเป็นรูดอฟเบิดเลยครับ
จะปูพรมเป็นรูดอฟ
แม่นครับ
851
สิใส่กล้ามเนื้อ แยกเพศครับผม
แยกเพศครับพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง
เพราะว่าลูกผสมเฮามันให้โครงสร้างมาอยู่แล้ว ผมเลยว่าสิเอาเนื้อใส่อีกนะครับ
ตัวนี้นะครับผม น้องเพิ่นว่าเรื่องโครงสร้างความสูงกระดูกใหญ่แล้วนะครับ สิ่งที่อยากจะเติมก็คือเนื้อนะครับ แล้วก็ได้ลึกลงไปอีกเนาะน้องเนาะ
แม่นครับ
นะครับ มัดกล้ามเนื้อที่ชัดเจน แล้วก็มีความหนาลึก ลึกของลำโตลงมาครับพี่น้องนะครับ เนี่ยลึกลงมาอีกนะครับผม ตอนนี้ก็คือการบีดนะครับของคนเลี้ยงงัวก็คือมองว่าโครงสร้างได้แล้ว จังแต่ละตัวนี่คือ 150 ขึ้นแล้วเนาะ
แม่น 150 สุดตัว
ที่เหลือเขาก็เติมเนื้อนะครับ ตัวนี้ติดจองไปแล้วนะครับ
ครับ
หลายปานใดครับ ตัวนี้กลมๆ ออกจากคอก
ไอ้ 220,000 ครับ
220,000 ครับพี่น้อง แม่นี่นะครับผม พร้อมราคาผสมให้พร้อมเนาะ
ครับผม
พร้อมราคาผสมให้จังเอาออกคอกไปนะครับผม เอาท้ายคลิปก็ฝากที่อยู่เบอร์โทรจักหน่อยนะครับผม
ครับ ที่อยู่นะครับ ผมก็เน้นเบิ่งตัวจริงนะครับ อยู่บ้านสาบัวนะครับ
บ้านสาบัว
ตำบลกมลาไสย
ตำบลกมลาไสย
อำเภอกมลาไสย
อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ เด้อครับพี่น้องนะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
095 ครับ
095
548
548
5871 ครับ
5871 เด้อครับพี่น้องนะครับ มาโนชฟาร์มนะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้
เช็คอินมาเลยก็ได้ครับ ฮอดเลยครับ
เอานะครับ ปักหมุดมาเลยเนาะ
ครับผม
นะครับ ปักหมุดฮอดหน้าคอกเลยนะครับ มักลูกผสมเกรดเออยู่นี่ มีของดีหลายโตให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับ ได้งามๆ สิไปยืนคอกยืนฟาร์ม จูงพาบ้านบ่อายไผแน่นอนพี่น้องนะครับ แม่นเลี้ยงอยู่คอกผู้ใดมายามกะบ่มีว่าสิผิดหวังแน่นอนนะครับผม มีคนมาชื่นมาชมแน่นอน งัวงามๆ ได้ลูกออกมานะครับผม แค่ตัวเดียวก็แทบจะถอนทุนคืนเลยเนาะครับ
แม่นครับ ตัวเดียว
นะครับผม ตัวเดียวรับรองได้เกือบได้ทุนคืนพุ้นละพี่น้องนะครับผม แล้วก็ล็อตนี่เพิ่นก็สิใส่แยกเพศให้พุ้นละพี่น้องนะครับ รูดอฟ 851 แยกเพศ
ครับ
นะครับ 94% ครับพี่น้อง แยกเพศนอกเด้อพี่น้อง บ่แม่นแยกเพศในเมืองไทยนะครับผม เมืองไทยตอนนี้ได้แค่ 75% นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณน้องหลายนะครับ ครับผม ขอบคุณมาโนชฟาร์มนะครับผม บ่าวว่าที่ ครับผม ก็จากลาพี่น้องมาเท่านี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถืกใจก็มาเบิ่งหน้าคอกนะครับ ราคามาว่ากัน ราคา ครับ ฮ้องต่อรองได้ทุกโตเลยล่ะพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้จากลาไปเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ